เอาละครับ สวัสดีครับ ผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับช่อง ironmilk review นะครับ วันนี้ มาทำอะไรดี นี่เห็นไหมครับ นี่เราเข้าหน้าฝนแล้วนะครับ ทีนี้ปัญหาที่มาจาก หน้าฝน ตอนขับรถคืออะไร นี่ปัดน้ำฝน ได้ยินเสียงอะไรไหมครับ มันมีเสียงนะครับ แสดงว่าปัดน้ำฝนเนี่ย มันเริ่มเสื่อมแล้ว ก็วันนี้นะครับ ผมจะมาสอน วิธีการเปลี่ยน ปัดน้ำฝนนะครับ ทั้งสองแบบเลย คือเราจะเปลี่ยนทั้งใบเลย หรือว่าจะเปลี่ยนแค่ยางมันนะครับ ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่า ปัดน้ำฝนเราได้เวลาเปลี่ยนแล้ว อันดับแรกครับ ก็คือมันจะมีเสียงแบบเมื่อกี้ครับ เนี่ยมันเริ่มมีเสียงเอ็ดอัดแสดงว่ายางแม่งเริ่มเสื่อมแล้ว แล้วก็อีกวิธีหนึ่งที่ดูคือเนี่ย ครับปัดแล้วมีเสียง แล้วก็ มันจะเหลือแบบเส้นๆเป็นเศษน้ำอ่ะ ผมไม่แน่ใจว่าในกล้องมันจะเห็นไหม คือเหมือนมันปัดไม่เกลี้ยงอะครับ มันจะเห็นเป็นเศษน้ำอยู่ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีเปลี่ยนกัน นี่นะครับ ก็วันนี้ผมซื้อมาเปลี่ยนเป็นแบบทั้งก้านเลย คือก้านเดิมมัน รถมัน5 ปีแล้ว น่าจะได้เวลาเปลี่ยนแล้ว ปกติเปลี่ยนจะเปลี่ยนแค่ยาง เดี๋ยวมาดูวิธีเปลี่ยนก้านกันก่อน วิธีเปลี่ยนครับ เปิดเอามันขึ้นมาก่อน นี่ครับ นี่ตัวล็อกมันอยู่ตรงนี้นะครับ วิธีก็คือดันปัดน้ำฝนออกไปทางนี้ จะเห็นว่ามันจะมีเงี่ยงอยู่ตรงเนี้ย เราทำอย่างนี้ครับ เอานิ้วสอดเข้าไป ดันมันออกจาก จับก้านไว้มือหนึ่งอีก เอานิ้วดันไว้ก็ได้ แล้วดันมันออกจากห่างจากก้าน แล้วก็ดึงมาตรงๆเลย นี่ออกแล้ว หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ก็เอาของใหม่ใส่เข้าไป อันนี้ซื้อมายี่ห้ออะไรไม่รู้ ใน Shopee ละ30 บาท มันไม่เหมือนกันนะเห็นปะมันจะมีฝาครอบอีกชั้นหนึ่ง เปิดมันออกก่อน อ่ะโอเค เปิดออกแล้ว เมื่อกี้ใช้มือเดียวเปิดไม่ออก วิธีการก็เหมือนเดิมครับ อันนี้มันจะเป็นแบบเนี้ย เหมือนแบบมีฝาครอบอีกชั้นหนึ่งก็เอาฝาใส่ไปก่อน นี่ โอเค แล้วก็เอาตรงนี้ครับ ดันมันกลับเข้าไปนี่ นี่เงี้ยง เนี่ย แล้วก็ดันเข้าไปตรงๆ โอเค เข้าล็อก ครอบมันกลับเข้าไป เรียบร้อยเสร็จแล้ว เอาลงไม่ได้ติดก้านนู้น โอเค อีกก้านก็วิธีทำคล้ายๆกันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการเปลี่ยนแต่ยางกันว่ามันทำยังไง ครับสำหรับวิธีที่2นะครับ ก็เป็นวิธีที่ น่าจะง่ายกว่าแล้วก็ราคาถูกกว่านะครับ ก็คือเปลี่ยนแค่ ไอตัวยางนี่มันนะนี่ผมซื้อเป็นแบบซิลิโคนมาสีแดงเลยอย่างเฟี้ยว สิ่งที่ต้องมีครับก็คือไอยางเนี่ยครับเขาจะมีขายส่วนใหญ่ Shopee อะไรพวกนี้มันก็จะมีขายเป็นคู่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ส่วนใหญ่มันจะให้มาเป็นแบบยาวสุดเลยประมาณ26นิ้วมั้ง เดี๋ยวถอดให้ดูก่อน ถอดไม่ออก โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวสอนวิธีถอดเลยแล้วกัน ก็คือ มันพอซื้อมามันจะเป็นแบบยาวแบบ26 นิ้วอะเผื่อแบบใบยาวเลยนี่ผมเอาใบสั้นมาให้ดูอีกใบนึงเป็นใบยาว ก็วิธีการถอดนะครับก็โคตรง่ายเลยก็คือเนี่ย มันเหมือนมันล็อกอยู่ในรางของมันใช่ไหม ไอตัวเนี้ยมันยืดหยุ่นได้เราก็แค่ย่นมันเข้ามา เนี่ยอ่ะเนี่ยมันหลุดออกจากรางเลยปะแล้วก็ดึงออกมางี้ได้เลย นี่เห็นไหม หน้าตามก็จะประมาณนี้มี ตัวล็อก2ชั้น วิธีการซื้อครับมันจะมี ไอ้ยางอันนี้มันจะมี2ขนาดก็คือ ผมไม่แน่ใจมี6มิลกับ8มิลหรืออะไรอย่างมั้งก็ถามคนขายเขาก็ได้ว่ารถเราใช้กี่มิลหรือ วิธีง่ายสุดก็คือถอดอันเดิมออกมาแล้วก็วัดขนาดตรงเนี้ยเนี่ยวัดตรงขนาดตรงสัตว์เนี่ยให้มันพอดีให้มันเท่ากันแล้วก็ ซื้อมาครับวิธีใส่ก็คือเหมือนเดิมครับมันจะมีรางอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยเป็นรางอยู่ตรงเนี้ย เราก็แค่เอา ส่วนที่มันเป็นเงี้ยงอันนี้ครับยัดเข้าไปในราง เนี่ยเห็นไหมพอเข้ารางเนี่ยยัดให้มันเข้ารางเข้ารางเสร็จปุ๊บก็คือรูดเข้ามาเลย รูดเข้ามาตรงปุ๊บ ผมว่าผมซื้อมาไซส์ใหญ่ไปหน่อยมันเลยติดเห็นไหม มันเลยฝืดๆนิดนึงนะ ติดตรงไอ้ตรงกลางตรงเนี้ย แต่ก็ได้อยู่นะ ใช้แรงนิดนึง อ่ะร้อย ไอ้ใบสั้นนะใส่ง่ายไอ้ใบยาวอ่ะถ้าคุณซื้อมาผิดไซส์อ่ะมันจะยัดยากมาก <laughs> โอเคครับแล้วก็นี่ มันจะเหลือตรงปลายนี่ใช่ป่ะมันจะแบบมันจะมีเนี่ยมันจะมีช่องว่างอยู่ตรงเนี้ย กล้องมันจะเห็นปะวะ เนี่ยเป็นช่องอยู่ตรงเนี้ย เราก็แค่ย่นดันให้มันย่นเข้ามา แล้วก็ยัดตัวที่เป็นเงี่ยงกลับเข้าไปที่เดิม อ่ะเข้าแล้วทีเนี้ยแล้วก็จัดให้มันตรงๆเนี่ยครับเรียบร้อยง่ายๆนิดเดียวเอง วิธีนี้น่าจะง่ายสุดเพราะว่า อันละคู่ละ20 บาทเองมั้งใน Shopee อ่ะดีกว่าไปซื้อริมทางแล้วเขาเปลี่ยนให้ไม่รู้ว่าแบบเขาเอาแบบไหนใส่มาให้อันนี้ก็เป็นแบบซิลิโคนนะ แบบซิลิโคนข้อดีก็คือมันจะปัดเลี่ยมมากแต่ว่าถ้ากระจกคุณแห้งอ่ะเสียงมันจะดัง เพราะว่ามันเหมือนแบบมันมีความหนืดมากกว่า โอเคครับเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปทดลองกัน โอเคครับ ผมเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้ว2ก้านทีนี้เราก็มา test กัน ว่า มันเลี่ยมกว่าเดิมไหมแล้วมันจะเงียบไหม ปิดประตู <laughs> เดี๋ยวฉีดน้ำเข้าประตู เงียบกริบ สวยงามมาก ผม วัดขนาดผิดไปอันหนึ่ง <laughs> ไอ้รถผมมันจะมีอันยาวอันหนึ่งอันสั้นอันหนึ่งไอ้อันสั้นอ่ะผมวัดขนาดผิดไปซื้อไซส์เล็กกว่าเดิมมันเลยปัดแบบ เหมือนไม่ค่อยจะเต็มวงเท่าไหร่มันจะเหลือเศษน้ำตรงนี้นิดหนึ่งแต่ไม่ซีเรียสนะเพราะว่าฝั่งคนขับเราเน้นแค่ข้างนี้นะ ก็โอเคครับก่อนซื้อก็ลองวัดขนาดหรือไม่ก็ถามร้านค้าเขาดูก็ได้ว่ารถที่เราใช้มันไซส์เท่าไหร่ โอเคครับประมาณนี้ ก็ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าว่าจะมีอะไรดีๆมา สอนกันอีกสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ